ชอบกินของดำ โอ้โหนานๆไต่มีน้ำใจตักให้
เมื่อวานก็พยายามตักชะโดให้ลูกค้า ลูกค้าก็ ไม่เป็น
ไปตักหางเนี่ยตักหางเนี่ยอะ
อ่ะ เอ้ย ลองดูอืม
อืม เคยแบบ อย่างนี้ไม่เอาเลยอ่ะ
ระวังกิฟนะ
อะไรนะ
ระวังกิฟหลุดมือนะ
เออถ่ายให้หน่อยภาพนิ่งให้หน่อยสักรูปหนึ่ง
ได้เลยครับ ปกติพอน้ำลงจะจอดเรือตรงกลาง
หลุด
อุ้ย มีกัดซ้ำไหมมีกัดซ้ำแน่นอน
ไซส์เดียวกัน ไซส์นี้นี่
ก็เมื่อวานต้องหยิบคันชะโดขึ้นมาตีแทนเลยอะ
เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยตัวนี้
ทอดอีกได้เลยนะครับ
ตัวแรกเมื่อกี้กัดอะตัวใหญ่
ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนเป็นเยาวชน พี่หน่องต้องพยายามให้ ให้เหยื่อมันจมลึกๆครับไปตีไปแล้วปล่อยให้จมนิดนึงก่อน ปั่นให้มัน อ่า
เล่นตรงนี้ก่อนนะ
อ่าปล่อยให้จมก่อนแล้วค่อยปั่นนะครับมันจะได้โดนตัวใหญ่
ผมแค่ไหนบอก ปลาก็กัดอยู่ในร่องนะ
หัวแก่งก็กัด
เยาวชน เอ้ยน้อง
ยังลองเทคอยู่นะครับ สามไม้ติดโอ้ยเบ็ดเละเลย <laughs> เบ็ดง้างเละเลย
ง้างด้วยหักด้วยลองดูว่าจะเป็นไง ง้างด้วยหักด้วยครบตอนนี้
โอ้โหกวักมือเรียกซะขนาดนั้น ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คุณค่าของการมาเช้า กัดอยู่ตรงนี้ครับ หมดฝูง
เบ็ดเอาไม่อยู่ <laughs> เบ็ดเอาไม่อยู่
มันหมดแล้วอ่ะ มันหมดทุกตัวแล้วอ่ะ
ลองเพนซิลไหม
ได้ได้ อืม ว้าว เอาหลุด โอ้อยู่ ศูนย์จุดหกอันนี้ศูนย์จุดหก
กดกดคันลงกดคันลงมันลอดท้องเรือกดคันลง
ไม่มันเข้ามาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวเข้าหางไปแล้วเหรอ
ใช่อย่างเข้ามาด้านนี้แล้วเนี่ย
เอาสวยแล้วไง สวยแล้วจะเสียเหยื่อเอานะเนี่ย
ใช่ถึงบอกว่าเอายากจังเลยอ่ะ
ถ้าเข้าฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเหยื่อ
ให้ออกข้างนอกก่อน มัน
อ้อมไหม ถ้าอ้อมต้องขวาเลยครับอ้อมตรงด้านนี้เลย
ไม่มัน ตัวไม่ใหญ่นะตัวเนี้ยแต่ว่ามันจะโดนไอ้นี่เฉยๆแหละไอหางเรือเนี่ย
โดนหางเหรอ มาตรงฝั่งนี้เลยต้องอัดฝั่งนี้ครับ อัดเข้าฝั่งนี้เลย
เข้ายาไปแล้ว
จะเสียเหยื่อตรงนี้แหละ หย่อน หย่อนให้มันพักยอดคนดูผมขึ้นจาก หลักร้อยอ่ะกลายเป็นสองหมื่นกว่าเลย คลิปเดียวขึ้นไปสองหมื่นสองหมื่นหก หมื่น อยู่ไหม อยู่
ใช่ครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งครับ โอ้ ไม่เล็กนี่นา Temu Temu เป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ตีไทยไม่แตกเพราะแพง Temu จีนครับ โอ้โห เบอร์หนึ่งตอนนี้เบอร์หนึ่งของโลก อันนั้นเขาไปมีปัญหากับรัฐบาลด้วย
ต้องรอน้ำลงอีกหน่อยตรงนี้ เห็นไหมการ์ด
<laughs>
วันที่สี่การ์ด ตัวเล็กๆกัดตรงนี้ โอ้โหเต็มเต็มสามเงี้ยง
เหมือนไม่ใหญ่ <laughs> ลงลงต่อแล้ว ลงต่อแล้วพี่น้อง
ติดต่อแล้วตอนนี้
ต่อตายอย่างเดียวครับงัดอย่างเดียวครับ ต่อมันเริ่มเลยครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วได้ผู้ชนะแล้วรอบนี้
ยังยัง
เฮ้ยยังไม่ออก คราวที่แล้วก็อย่างนี้แหละ ออกออกงัดงัดงัดให้ออกให้ออก ออกออกออกอยู่ ใหญ่นี่วา นี่ใหญ่เป้งเลยนี่ ถ้าจะ save คันเบ็ดก็ดึงตรงๆเลยครับ ดึงลูดตรงๆเลย save คันเบ็ดไว้ก่อน นั่นนะครับดึงลูดออกมาครับปั๊มโชกปั๊มโชกลูดออกมา ออกแล้ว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  ออกแล้วออกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ออกมาแล้วได้ผู้ชนะแล้วไม่แพ้แล้ว กด กระสูบใหญ่แน่ๆกดอย่างนี้
อืม
มันเริ่มเลย โอ้โห โอ้โห ประมาณสามโล
ดูแท็กหน่อยได้ไหม
ฮ่า ประมาณสามโล
มีคอนแทคลูกรัก
<laughs> โอ้ยอ้วนตึบเลยอะ อ้วนจริงจังมาก
ข้างหน้าไปทำลาบ
อือหือ
อ๋อ ขึ้นหน่อย
นะครับได้ครับ ยืนดีๆ เห็นชัดเจ๋ว ขอเป็นภาพนิ่งหน่อยนะ
ยังไงดีคอนแทค ดีคอนแทคลูกรัก
<laughs> คนอื่นตกไม่เป็นใช่ไหม คนอื่นทำไม่ได้ใช่ไหมทำให้ดูแล้วนะ